Honda Civic FC ที่ของแต่งดีๆรอบคันครับ
ถ้าพูดถึง เค เอฟ ซี อาจจะพูดถึงไก่ทอดนะครับ แต่ถ้าพูดถึง เอฟ ซี นี่คือ Honda Civic ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาขายครับ ไม่ได้เอามาโชว์นะครับ คันนี้เป็นรถ
Honda Civic ครับ
คันนี้เป็นรถ Honda Civic FC ครับผม ปี สองพันสิบหก E ครับผม นะครับ คุณมาร์คแล้วล้อมากับล้ออะไรครับคันนี้
อ๋อ โอ้โหวันนี้นะครับผมจะพามาดูกับรถ Honda Civic ครับ พี่บอยสติกเกอร์ แบบนี้พี่บอยสติกเกอร์ ล่าสุดกูไปเจอมาพี่บอยสติกเกอร์
อ๋อครับ
บอยสติกเกอร์นะ อะไรวะ เงียนวะ บอยสติกเกอร์กูเจอมาล่าสุด
อารมณ์อารมณ์ของพี่บอยเหรอพี่
กูนี่แหละ
อ๋อ
อารมณ์ของกูก็ได้อะคันนี้ครับเป็น Honda Civic ครับ ปี สองพันสิบหก ครับ เป็น Honda Civic FC
ครับผม
นะครับทุกท่านจะบอกเฮ้ยสีนี้ไม่เคยเห็นทำเองหรือเปล่า
ไม่ได้ทำครับ สีนี้เป็นสีเดิมโรงงาน
สีเดิมโรงงานใช่ครับ
อ่า
อันนี้เป็นสีเดิมโรงงานนะ น้ำเงินน้ำเงิน
ครับผม
Honda Civic ตัวนี้มีสองเฉดนะครับ มีเฉดนี้นะครับ แล้วก็เป็นน้ำเงินไปเลยนะครับ แต่ว่าสีนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับสีนี้เขาเอามาแต่งก็น้อยนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี
ใช่ครับพี่
หนึ่งจุดแปด อี กับ หนึ่งจุดแปด อี แอล คืออะไร หนึ่งจุดแปด อี แอล คือตัวท็อป อันนี้คือตัวรองท็อป
ครับ ใช่ครับ ตัวรองท็อป
ต่างกันอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับ อาทิเช่นกล้องมองหลังตัวนี้ไม่มี
ครับผม อ่า ไม่มี
อ่านะครับ กล้องถอยอะว่าง่ายๆกล้องถอยไม่มีนะครับ
ใช่
ตัวนี้ของแต่งอะไรบ้างครับพี่มาครับ
คือคันนี้มีโช้คครับ H Drive
มีโช้คเป็นโช้คของ H-Drive
ครับผมแล้วก็ล้อ
ครับ เป็นโช้คของอะไรนะ
H Drive
ดีเยี่ยมมาพร้อมกับหน้า
ครับ เป็นหน้า เอฟ เค ครับ
เป็นหน้า เอฟ เค ตัวอาร์เอส
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็
แล้วก็ไฟหน้า อาร์ เอส
ไฟหน้า อาร์ เอสใช่ครับก็คือชุดหน้าเป็นของ
ครับผม
เอฟ เค นะครับ
ใช่ครับ
มากับลิ้นคาร์บอนครับ อันนี้เป็นลิ้นคาร์บอนนะครับล้อเป็นล้ออะไรครับพี่มาครับ
ครับผม ครับเอามา อาร์ เอส ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ ครับ
ใช่ครับ มันต่างจากแกมมี่ยังไงฮะ มันไม่เร็วอ่ะ มึงต้องเร็วกว่านี้ พี่มาครับ
ครับผม
แล้วคันนี้เป็นล้ออะไรครับ
รถคันนี้เป็นล้อ อาร์ เอส ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ ครับ
อ๋อ นี่เป็นล้อ อาร์ เอส อาร์เอส
ใช่ครับ
กับแกมมี่ต่างกันไงฮะ
ต่างกันตรงที่เพื่อนเจ็บ ฉันก็เจ็บ เพื่อนเจ็บ
วู ฮูไอ้เหี้ยบิ๊กแดนบีมก็มาไอ้สัตว์แล้วนี่มึงเป็นใครบิ๊กเป็นพี่บิ๊กพี่แดนพี่บีมฮะ
เป็นพี่แดนแล้วกันดำเหมือนกัน
อ๋ออยู่แดนไหนครับตอนนี้
แดนแปด
อ่ะแล้วถ้าเป็นแกมมี่ล่ะครับเป็นไงฮะ
กินมาแค่อย่างเดียวครับ ไม่ได้เตรียมมาเลย
อ๋อคิดแค่อย่างเดียวอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นล้อ อาร์ เอส ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ ครับ
ครับผม
มาพร้อมกับยางอะไรครับ
ยาง อะไรนะ อาร์ วัน อาร์ เหรอ
เออครับมาพร้อมกับยางอะไรฮะ
ยาง อาร์ วัน อาร์ ครับ
อ๋อเยี่ยมเลยนะครับเยี่ยมเลยนะครับมาถึงส่วนของคางกระจกตรงนี้นะครับอันนี้เป็นกระจกคาร์บอนนะครับเป็นตัว
ครับผม
cover หรือว่าแปะเข้าไปนะครับ side skirt ด้านซ้ายขวาเป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับไอ้ล้อพวกนี้มันเป็นล้อออฟเซ็ตยื่นนะครับมันก็มีรอยขูดรอยอะไรบ้างนะ
ตามการใช้งาน
นะครับ อ่ะเราอาจจะเอาสีแต้มให้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไปซ่อมเนี่ยบางทีมันต้องเจียขอบออกมันจะทำให้บางเวลากระทบอะไรมันก็จะความแข็งแรงก็จะไม่ค่อยอยู่นะครับอันต้องคุยตรงๆนะนะครับถ้าอยากได้ใหม่ไม่ยาก
ครับผม ครับ ครับพี่
ซื้อฮะ
ซื้อ
ต้องซื้อฮะ รถนี้มีการชนไหมครับพี่มาครับ
รถคันนี้เราการันตีอยู่แล้วครับไม่มีชนอยู่แล้วครับ
ครับ เรื่องการชนไม่มี
ครับผม
มีแต่
ระยอง
<laughs> ไปทำเหี้ยอะไร ตัวนี้นะครับ ท้ายนี่เขาเรียกว่าเป็นท้าย เอส ไอ นะครับ กันชนท้ายเป็นกันชนของ FK นะครับเดิมทีเนี่ย
ท้าย เอฟเค ครับผม
ถ้าสมมุติเป็น FC นะครับ เป็น FC ก็คือจะมีท่อออกสองข้าง
ครับผม
แต่เนี้ยรวมไปท่อ FK เลย ถ้าท่านผู้ชมชมมาถึงตอนนี้แล้วสงสัยนะครับว่า FC คืออะไร FK คืออะไร บอกแบบนี้ครับ มันคือรหัสตัวถังครับ ถ้าเป็น สี่ ประตูเขาเรียกตัวนี้ซีดาน เขาจะเรียก
ครับผม
FC
เอฟ สี่
FC คือเปิดเปิดฝาแบบนี้ เปิดแค่นี้เปิดแค่นี้นะ
ครับผม Okay.
แต่ถ้าสมมติรหัสตัวถังเป็น FK จะเอากระจกเปิดขึ้นมาด้วย
เปิดแผงอ่า
อ่า บางคนก็เรียก hatchback แต่ FC กับ FK มันเหมือนกันทุกอย่าง ยกเว้นทางด้านท้ายรถมันไม่เหมือนกันฉะนั้นพวกกันชนพวกอะไรก็ใส่ได้เหมือนกัน
ยกเว้นทางด้านท้าย
อันนี้คือภายนอก แล้วมาดูภายในกันหน่อยครับผม แล้วเรามาถึงส่วนภายในกันบ้างนะครับ
Okay.
มาร์คนั่งดีๆระวังทับใบพดนะ
ไวยพจน์คืออะไร
ใบเลนใบเลน
อ๋อ
ตอนนี้ภายในเป็นไงบ้างครับพี่มาร์คครับ
ภายในดูดีครับประมาณ
แล่นแล่นมาเท่าไหร่แล้ว
แล่น แล่นมาแปดหมื่นแปดพันครับ
แปดหมื่นแปดพันกิโลอ๋อก็ไม่เยอะนะครับถ้าเปรียบเทียบเป็นปี
ครับผม ยังไม่เยอะครับไม่เยอะ
สองพันสิบหก นะ ปัจจุบัน ห้า ปี ถ้าเอาคุยราคามาตรฐานกันที่ สามหมื่น กิโลต่อปี
ครับพี่
จริงๆ คันนี้ต้องอยู่ประมาณแสนห้า
แสนห้า
คันนี้มัน แปดหมื่น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้อยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
นะครับภายในมีของแต่งอะไรบ้างครับพี่มาครับ
เบาะ เอส อาร์ เจ็ด
เอส อาร์ เจ็ด ครับตัวนี้เป็น
ครับผม
เอส อาร์ เจ็ด อยู่ใน Subaru Alto ตัวตัวแต่งของมัน
ครับผม
นะครับแสดงว่าเบาะตัวนี้นะครับจะหายากกว่าทั่วไปไซส์มันจะเล็กกว่าสักหน่อยนึงนะครับ
ครับผม
จะบอกเลยว่าในไทยเนี่ยมีน้อยมาก ถ้าคุณใส่ก็คือเป็น limited เลย
limited ก็พอพี่
limited เลยนะครับนะครับ ตัวนี้เป็นฝา cover ลายคาร์บอนนะครับ
ใช่ครับ
คอนโซลกลางเป็นลายคาร์บอนแบบ cover ไว้
คาร์บอน ใช่ครับ
นะครับ ใครซื้อคันนี้ไปเรามีเบาะเดิมให้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องรอเจ้าของสักแป๊บหนึ่งเพราะเจ้าของกำลังหาอยู่นะครับ คันนี้โดยรวมโอเคมาก แต่คันนี้ถ้าสมมุติเอาไปแบบเล่นกับเพื่อนนะ วิ่งออกพร้อมกันนะ จอดออกพร้อมกัน คันนี้จะมีส่วนได้แดกเลย เพราะอัตราการเร่งเขาดีมาก เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไรพี่
เปิดฝากระโปรงมา
ครับผม
ที่ผมบอกว่าทำไมรถคันนี้ถึงวิ่งดีกว่าชาวบ้าน เริ่มต้นจากนี้ก่อนเลยท่อนะ ตัวท่อนะครับ มาตั้งแต่คอยดียันปลายเป็นของ Pro Dagger นะครับ
โปรเดกเกอร์
ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ มีการเปลี่ยนแคมมาแต่ลูกส่งลูกเดี๋ยวเดี๋ยวบอกแอบเราพอบอกนี้รถบึงเครื่องไม่เดิมมา เครื่องไม่เดิมสำหรับพวกเรานะ คือต้องขยายความจุใส่เทอร์โบเข้าไปยัดเฮียนู่นใส่ไอ้เฮียนี่นะครับ
ครับผม
แล้วก็ balance มาไม่ดี อาจจะมีโอกาสเสี่ยงพังได้
ครับผม
แต่นี้มันคือเครื่องเดิมเราทำบริเวณรอบๆเครื่อง
เครื่องเดิม
คันนี้ทำอะไรบ้าง อันนี้เปลี่ยน cam มา เป็นของอิสระกีฬาวัยรุ่น
อ่ะ
แล้วก็จะมีเปลี่ยนของสปริงวาล์วนิดหน่อยนะครับ
ครับผม
ประมาณนี้ คันนี้เลยมีอัตราการเร่งที่ดีกว่า นี่คือ step อยู่แล้ว step ของอิสระกีฬาวัยรุ่นอยู่แล้วนะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาอยู่เพียง
หก
ล้อ ศูนย์ห้า นะครับยางเป็น ยางเป็น
อาร์ วัน อาร์
ทั้งหมดที่เราพูดราคาเพียงมีโช้ค S ได ด้วย
ครับผม
คันนี้มีโช้ค S ไดนะครับเป็นหน้า
ใช่ครับ
เอฟเค
เอฟเคท้าย
ท้ายเอฟเค
เอฟเค
มีท่อโปรดักเกอร์ทั้งหมดราคา
ใช่ครับ แล้วก็เป็นเบาะเอส
เบาะ
อาร์ เจ็ด <laughs> ผมรู้
อ๋อของแต่งโอ้โหต้องมีแสนแสนกว่าบาทมีถอดเบาะขายสี่ห้าหมื่นมีคนซื้อ
ใช่ครับ
นะครับแต่นั้นถ้าเปรียบเทียบราคาแล้วคันนี้ถูกมากๆเพราะคันนี้เราเปิดราคาอยู่เพียง
หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
ถ้าคุณเครดิตดีแล้วครับ
ฟรีดาวไปเลยครับ ใช้เงินออกรถนิดหน่อย
นี่ นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผ่อนสบายๆแค่เดือนแสนห้าเท่านั้นเอง
ครับผม แสนห้าเลยเหรอ
ใช่แต่สี่เดือนหมดเนี่ย
อ๋อสี่เดือนหมดใช่
สี่เดือนหมดใช่แต่ถ้าคุณ
ผ่อนสบายสบายสี่เดือน
สี่เดือน
อ่า
แต่ถ้าสมมติคุณไม่ถึงแสนห้า
ครับผม
ผ่อนยาวๆได้ถึง
หกปีครับ
เจ็ดปียังได้
เจ็ดปีได้ อ่าใช่ใช่เจ็ดปีได้
เจ็ดปีได้ สบายๆแบบนี้ครับมีที่นี่ที่เดียวที่ DCAR เพราะราคาเพียง
หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับถ้าชอบรถคันนี้นะครับตรงกลางตรงกลางพร้อมกันตรงกลางนะครับพร้อมนะครับถ้าคุณชอบรถคันนี้ติดต่อมาตามเบอร์นี้ได้เลยครับ <laughs> ติดต่อมาตามเบอร์นี้นะครับและถ้าสมมติคุณอยากดูภาพนิ่งๆของรถคันนี้นะครับมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น รูปนะครับ
โอ้โห
ก็ไปพาค้นหาเอาเองที่เรามีประมาณ สี่สิบห้าสิบรูปนะครับอยู่ในเพจของเราตรงนี้ครับ
ครับผม
นี่คือเพจของเรานะครับติดตาม YouTube ได้ที่ตรงนี้ด้วยเช่นกันครับเข้ามากด subscribe นะครับอีกช่องนึงนะครับ TikTok ก็ตรงนี้ครับตรงนี้เช่นกันครับแต่ถ้าอยากซื้อรถกับน้องมาครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมมาร์คครับ เบอร์ ศูนย์ หก ห้า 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 แปด ห้า แปด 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 ครับผม แล้วติดต่อมานะครับ
เพราะคันนี้รถเป็นโช้คยี่ห้อ
H Drive
วันนี้ขอตัวลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ